ครับ เรียนคุณสถิรวัฒน์พลนาค รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์และนายไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ปลัดอำเภอตะกั่วทุ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงา ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองเคียนรัฐราษฎร์รังสรรค์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ สิบสี่ ตะกั่วทุ่งพังงา ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมกับเวียตเจ็ทไทยแลนด์ในการสานต่อกิจกรรม Fly Green Forest Mangrove ครั้งที่ สาม ซึ่งเป็นโครงการปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และรักษาความยั่งยืนของระบบนิเวศชายฝั่ง โดยสายการบิน ณ โรงเรียนคลองเคียนรัฐราษฎร์รังสรรค์ ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เรายินดีที่จะสนับสนุนความรู้เพื่อให้สายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์และมูลนิธิชัยพัฒนา ดำเนินโครงการผ่านกิจกรรมปลูกป่าชายเลน เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน และสร้างเกาะกำแพงเพื่อป้องกันน้ำทะเล และเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนะครับ ผมเชื่อมั่นว่ากิจกรรมในวันนี้ เราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงจากการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืนให้แก่ชุมชนโดยรวมได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์ ผู้เป็นแรงผลักดันและมุ่งมั่นดำเนินกิจกรรม ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อสาธารณประโยชน์ รวมถึงทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการร่วมมือในวันนี้ และเราก็สัญญาว่าเราจะเดินหน้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ยั่งยืนต่อไปนะครับ และโอกาสต่อไปผมขออนุญาตแนะนำขั้นตอนวิธีการในการที่จะดำเนินกิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้นะครับ ในพื้นที่เมื่อทุกท่านลงไปในแปลงปลูกป่าแล้ว ก็จะได้รับกล้าไม้ซึ่งได้จัดเตรียมไว้นะครับ พร้อมทั้งขอขอกล้าไม้ด้วยครับนะครับ เมื่อทุกท่านได้รับกล้าไม้แต่ละแต่ละท่านแล้วนะครับ ในพื้นที่จะมีสตาฟเจ้าหน้าที่จะแนะนำวิธีขั้นตอนการปลูกโดยเราจะต้องใช้ไม้นำหลุมนะครับ จิ้มลงไปในพื้นที่เราจะปลูกนะครับ แล้วก็จะทำการคว้านนะครับ ดูตามตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่นะครับ อ่านะครับ อ่าจะเป็นการดำเนินการอย่างนี้นะฮะ เพื่อเราจะทำหลุมทำหลุมให้เกิดขึ้นมาก่อน และเมื่อทำหลุมเสร็จแล้ว กล้าไม้ที่อยู่ในมือ ให้ทุกท่านบีบให้แน่นนะครับ บีบให้แน่นเลย บีบให้แน่นเป็นก้อน แล้วใช้มีดกรีด กรีดถุงนะครับ กรีดถุงเพื่อนำกล้าไม้ ดินออกมาอย่างนี้ครับ นะฮะอย่าให้ดินมันแตกนะครับนะ เมื่อ ได้ ได้ดินอยู่อย่างนี้แล้ว เราจะนำดินที่ที่เป็นก้อนอย่างนี้ ลงมาในหลุมที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับหย่อนลงไปเลย แล้วทำการกลบปากหลุมนะครับ เป็นการเสร็จขั้นตอน ในขณะที่กำลังปลูก แนะนำว่าให้ทุกท่านพยายามตั้งลำต้นของต้นไม้ให้ตรงๆ เพื่อป้องกันการล้มเวลาโดนคลื่นกระทบนะครับ แล้วก็ปิดปากหลุมให้แน่น ส่วน ถุงที่เรากรีดทิ้งนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ ถือวัสดุคอยเก็บ เราจะไม่ทิ้ง สิ่งนี้ไว้ในพื้นที่ในทะเล เพราะมันจะเป็นมลพิษต่อไปนะครับ เป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณครับ